บนฐานคือแอดเทวดาครับ
นี่สิ
เสียบต่อ
สองสามสี่บั้งไปดิ
ล็อกใส่แม่หาง แอดเทวดา
ตัวใหม่ๆ เนาะหนู รถกระบะรถใหญ่ ตัวใหม่ๆ เนาะหนู เก็บ
แอดเทวดากำลังเชื่อมต่อ ต่อสายไฟพี่เลี้ยงคนสุดท้าย รอลุ้นรอเชียร์
นาทีระทึกใจกำลังจะเกิดขึ้น นาทีระลึกมันว่า
นาทีระทึกใจกำลังจะเกิดขึ้น ช่วงเวลาแห่งความตื่นเต้นต่อจากนี้ไป ท่านจะได้พบกับแอดเทวดา
เป็นจั่งใดนาทีระลึก โอ้ย เดี๋ยวบัดแบบนี้ได้บัด หาอยู่หันสิย่างไปกินดอกบัดนี้ พี่เลี้ยงบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าฐาน ลูกหลานทีมงานแอดเทวดา ร่วมกับพี่น้องชุมชนหมู่ที่ 6 นำมาสู่เพื่อชัยชนะ ขอให้ขึ้นสูงๆ ลงช้าๆ ทำเวลาได้หลายๆ ทำคะแนนได้เยอะๆ ทุกจุดทุกหม่อง ด้านหน้าด้านหลัง ด้านซ้ายด้านขวาปลอดภัย ขอทีมงาน เรียบร้อย บ่ไปดำ เรียบร้อย เรียบร้อย แอดเทวดาจงโชคดี สาม สอง หนึ่ง ไป
ไป ไป ไป ไปได้ครับ
ไปได้นะครับ
เจ้าแย่เจ้าแย่งไปจังซั่นเนาะ
ไปได้ครับ โยกให้แน่ โยกให้แน่ โยก โยก ล่างไป
ล่างไป โยก เสร็จ
เรียบร้อยครับ องศาพอประมาณครับ รอลุ้นที่โชคที่หมานครับ 48 ครับ ราคาสูงเหลือเกิน คุณทำได้ไหม รอลุ้นครับ ให้ลอยข้ามหัวเข้าไปสิได้หลายครับ
หางดี
หางดีครับ รอลุ้น รอลุ้นครับ
องศาถนัด
องศาถนัดครับ
ติดตามต่อไป
ติดตามต่อไปครับ รอลุ้นรอเชียร์แอดเทวดา สุดยอดของหนังหางครับ ดูกันที่ระดับเลยครับ ตำแหน่งหางในฝ่าพื้นเดียว โยกเบาๆ ปล่อยลดระดับเบาๆ ลุ้นกันที่
ติดตามครับ
ลุ้นที่องศาครับ มากน้อยติดตามครับ
ตัวแปร
องศาที่คือตัวแปรครับ
ราคาคือตัวแปร
รอลุ้นหางเบาครับ
150 ผ่านไป
150 ผ่านไป เบาบ่ครับ หรือหนัก เบาอยู่บ่ เห็น
เบาก็บ่เบา หนักก็บ่หนัก
อยู่ไกลแม่นบ่
นี่นั่นนั่นนั่น
ฝ่าพื้นเดียวนะครับ ความเบาถือว่าสุดยอด
นั่นเทิงนกไปหน่อยนึงนั่น
ไปหน่อยนึง นกบินผ่านไปแล้ว
นกบินผ่านไปแล้ว
มันเข้าจังหวะเพิ่นว่าเดี๋ยวเพิ่นตาดีครับเงียบใครเนี่ย 200 ผ่านไปครับ ลุ้นเกิบไปก่อนครับ องศามันเป็นรองครับ
3 นาที
รอลุ้นครับ ต้นให้เบิ่งเกิบก่อนครับ มากน้อยปานใดโปรดติดตามครับ ความเบามีให้เห็นครับ 250 ผ่านไป ได้อยู่ครับ ขาวๆ กระด้างกระดาวครับ อ๋อ ตอนนี้เบิ่งเกิบสถานเดียวครับ เบิ่งเกิบสถานเดียวครับ องศามันพลาดครับ บ่เป็นหยังครับ
280 ผ่านไป
280 ผ่านไป
ด้านซ้ายของแจ่มๆ ครับ
ว่าใหญ่ว่าน้อยครับ 300 ผ่านไป
เจ้าอย่างเดียว แม่นรุ่นเจ้าอย่างเดียว
ให้พี่น้องเบิ่งเลข 50 นะครับ เบื้องต้น
เบื้องต้นเบิ่งเลข 50 ครับ
เลข 50 ตอนนี้ได้ เบิ่งเลข 50 ไปหาเลข 60 นี่ละ
50 ไปหาเลข 60 ครับ รอลุ้นกันไป
มันละบ่เคลื่อนกลับมาหาเฮา เคลื่อนหนีไปไกลว่ะ เอาจ้ะ
บ่ไปพ่อนะ ขาวแจ้งๆ ข้างบนนะครับ
เอาสะอาด
ตัวต่อมาเลยขาวแจ้ง เบิ่งเลข 60 โอ้ย ดาวมันเก่านั่นล่ะ ตามลงมา
ตามลงมาครับ
360
แอดเทวดาได้ 360 เจ้าครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม รอดเอฟซี สวัสดีครับ